เห็นอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าได้ไปครอบครองนี่ผมก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะ แหมจริงๆอะให้ตายเถอะพระเจ้า จอร์จช่วยกล้วยด้วย <laughs> นะโอ้ยรถมันสภาพดีจริงๆนะครับ สภาพเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะ สภาพแบบนี้นะ ทั้งดูดีแล้วก็ภูมิฐานนะใช้ติดต่องานก็ได้นะครับ เลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยเลยนะครับ รถดีๆ มีมาเป็นประจำแน่นอนครับ รถมันรูปร่างดีจริงๆ รูปร่างงามสะอาดทรวดทรงดูดีไปหมดรอบคันเลยนะเนี่ย มาเจอกันเป็นประจำอีกแล้วนะครับ และอย่าลืมครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ รถดีๆมีมาเป็นประจำแน่นอนครับ กับวันนี้เป็นรถดีๆ อีกหนึ่งคันที่ท่านเห็นแล้วจะต้องรู้สึก เขาเรียกอะไรใจสั่นใจสั่นนะ รถมันก็โอ้โห ถึงมันจะมีอายุอานามในตามแบบฉบับของมันนะครับ ส่วนใหญ่ก็ยุค 90 เนี่ยนะ ยุค นี้ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันผ่านการเวลามารถมันผ่านการบำรุงรักษาชุดใหญ่มาแล้วนะ คือมันเก่ามากจนมันต้องบำรุงรักษาพอเขาบำรุงรักษาปุ๊บตอนนี้มันออกมาสภาพที่อย่างที่เห็นนี่แหละครับ งามพอไหมล่ะ บางคันก็มาแนวหรู บางคันก็มาแนวซิ่ง บางคันก็มาแนวเรโทรนะครับ แต่งไปหลากหลายสไตล์มากๆ บางคันก็แต่ง VIP บางคันก็ไปสายซิ่งเลย Street Weapon ก็มีนะ โอ้ย JDM ก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ แหมรูปร่างทรวดทรงจัดทรงออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ เรียกว่าหล่อแหละหล่อเลยนะครับ ทีนี้มันก็เหลือแต่สมรรถนะมันตอนนี้เราก็ต้องไปดูรูปกันก่อนแหละครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ กด Subscribe ไปด้วย กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ เราก็ดูจากภายนอกก่อนนะครับ เท่าที่เขาจะลงรูปมาให้ได้นะครับ จริงๆยิ่งลงเยอะยิ่งดี